สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปมาด้วยเราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของครอบครัวไปกับเบ๊ก็คือเจ้าจิ๋วตัวนี้เอง
ใช่
สวัสดีค่ะ
โอเค
ชื่อหนูชื่อมิโซะนะคะ ก็มิโซะนี้เพิ่งไปรับมาดีกว่าต้องใช้คำว่าอย่างนี้พอดีน้องโดนเจ้าของเก่าแบบว่าไม่ได้สะดวกจะ
ใช่ เลี้ยงต่อ
เลี้ยงต่อแล้วก็เราก็เลยไปรับน้องมา
ใช่
เพราะว่าตอนแรกน้องก็ถูกอยู่ในเหมือนห้องที่อาจจะแบบว่าไม่ได้สบายขนาดนั้นเนาะเราสองคนก็เป็นพ่อแม่มือใหม่มิโซะเนี่ยเป็นปอมนะคะ
ใช่
ซึ่ง character ของมิโซะเนี่ยเป็นปอมที่ไม่เห่า
ใช่ไม่เห่าครับดีมากไม่เห่าเลย
ปกติปอมนี่มันจะแอ๊ะแอ๊ะตลอดเวลาแต่ว่าเนี้ยเนี่ยไม่เห่าเลยเนาะวันนี้ก็พามิโซะออกมาเดินเล่นข้างบ้านเนี่ยมีเป็นเหมือนสวนเขาเรียกที่นี่ชื่ออะไรคะ
อืม ใช่ ชื่อ My Paws Backyard นะครับก็เป็น community ของสุนัขคนรักสัตว์คนรักสัตว์เลี้ยงมีแมวก็มีก็คือที่นี่เขาจะมี service พวกอาบน้ำตัดขน grooming อะไรอย่างนี้แล้วก็มีสถานที่ให้วิ่งเล่นสถานที่ให้น้องๆมาว่ายน้ำได้
ถูกต้อง ใช่ มันมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสวนน้ำคือบางคนอาจจะแบบว่าสวนน้ำแบบไม่ได้เปียกทั้งตัวคือไปวิ่งเล่นแบบคลุกน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบนั้น
อืมใช่ ใช่ใช่ ก็ร่มรื่นมากๆน่ารักแล้วก็มี cafe
เล็กๆใช่มานั่งชิล
นี่ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ cafe ชื่อ Early
ๆเออ ใช่ cafe เออร์ลี่เนี่ยเป็น feel แบบเหมือนรักโลก
เป็น sustainable cafe นะครับทุกอย่างก็คือเกี่ยวกับการ
อ่า
recycle แล้วก็ใช้แบบการไม่ใช้หลอดแล้วพวก
ใช่ หรือแบบ reduce waste ในการทำอาหารหรืออะไรแบบนี้นะคะ
อืม ใช่ พวก food waste เขาก็เอาไปรีไซเคิลไปใช้ได้ใหม่นะครับก็
ชอบนี่หลอดเขาเนี่ยอันนี้ก็แบบมานั่งสบายๆกาแฟดีๆ
มีแนะนำใช่กาแฟดีครับ
แบบ feel แบบว่าไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยก็มา
ใช่
นั่งเล่นได้
พาลูกๆมาเล่นแถวนี้ได้นะครับ
นะคะพาลูกมา หนึ่งอย่างจริงๆวันนี้เราตั้งใจพามิโซะมา ว่ายน้ำ
ใช่
เพียงแต่ว่ามาเล่นน้ำตรงสวนน้ำเดี๋ยวพาไปดูสถานที่ว่าเขาเป็นยังไงเนาะ
มาเล่นน้ำมากกว่า ใช่
ก็แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีเป็นเหมือนใบวัคซีน
ใช่ ใบวัคซีน
เพราะว่าเขาจะได้ make sure ว่าหมาของเราเนี่ยมันฉีดพิษสุนัขบ้าฉีดวัคซีนรวมอะไรครบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่ามิโซะเนี่ยมารับมาก็เลยไม่มีสมุดวัคซีนก็เลยอดก่อนนะได้วิ่งเล่นรอบๆแล้วก็นั่ง
ยังไม่มี
cafe นะคะ
ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยราคาเนี่ยมันมีหลาย range เลยเดี๋ยวไว้ขึ้นให้ดู
ใช่
แล้วก็ ถ้าใครที่ ว่ายน้ำหรือว่าเล่นน้ำสวนน้ำแล้วเนี่ยอาบน้ำเลยมัน include
อืมใช่มีครูอยู่แล้ว
นะคะ ก็เสร็จสรรพกลับบ้านตัวหอมน่ามาอยากมาแบบรู้สึกอุ้ยมันดู
ใช่ครับ ดี
lively เสาร์อาทิตย์คิดว่าคนเยอะแต่พอดีวันนี้แวะมาวันธรรมดา
น่า ใช่ครับวันนี้วันศุกร์ก็เลยยังเงียบๆอยู่แต่ใช่เมื่อกี้ก็คุยกับเจ้าของ
เงียบๆใช่
cafe เขาก็บอกเสาร์อาทิตย์แต่คนแน่นมาก
อืม
ก็ถ้าใครจะมาเสาร์อาทิตย์ก็แนะนำมาให้จองพวก service การเล่นต่างๆไว้นะครับสามารถจองได้
อืม ใช่จองผ่านไลน์ได้เลย
ครับมีไลน์ Official ของเขาจองได้เลยเนาะดีครับแนะนำที่นี่ร่มรื่นดีครับน่ารัก community แล้วก็มีร้านขาย pet shop ก็คือ
อืม
เยอะมากเสื้อผ้ารถเข็น
ร้านขายของมีอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกอย่างเลย
ครบเลยแนะนำพาลูกมาเที่ยว
พาลูกมาเที่ยวได้
ดูมิโซะจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากก่อน
ใช่ต้องฝาก
ลูกเราชื่อมิโซะนะคะเราก็เปิดเป็น IG ชื่อว่ามิโซะไปด้วย
ใช่ตอนนี้เป็น IG
ไว้ลงอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเป็น memory ของลูกสาวคนนี้นะคะต่อไปก็จะมีเป็น EP ที่แบบพาลูกไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นแบบ
ใช่
pet friendly โรงแรมที่เป็น pet friendly อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
ใช่ครับ
เพราะว่า life ก็เปลี่ยนไปเป็นพ่อแม่หมา
ใช่